สถานีรถไฟที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในประเทศไทย ด้วยความสูง 578 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง สภาพภูมิประเทศของสถานีและอุโมงค์โอบรอบไปด้วยภูเขาทั้ง 3 ด้านนะคะ โดยมีบ้านเรือนของชาวบ้านในหมู่บ้านขุนตาลรายล้อมอยู่ สถานที่แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว นอกจากเราจะได้มาทำความรู้จักกับอุโมงค์รถไฟแล้ว ยังเดินทางศึกษาธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลกันได้แบบ one day trip นั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กันที่หน้าอุโมงค์ขุนตาลที่ยาว 1,600 กว่าเมตรนะคะ เราจะมาเข้าไปด้วยกันค่ะ
บางพื้นที่ตรงนี้อาจจะเอาไว้สำหรับหลบหลุมอะไรสักอย่างของสงครามโลกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะคะ ตอนนี้เราออกมาถึงปากทางอุโมงค์แล้วค่ะตอนนี้เราก็เดินลงบันไดนะคะ
นี่นะคะ เราเพิ่งผ่านอุโมงค์สีแดงมาไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่แน่ใจ แต่ว่ามันมีความเชื่อที่ว่าถ้าหากเราเดินกับคู่รักเนี่ยเราจะรักกันนานยิ่งขึ้นถ้าคนโสดเดินเนี่ยมันจะทำให้เขาไปหาคู่รักเอ้ยไม่ใช่เขาหาคนที่ดีกว่ามาได้นะคะ และตอนนี้เราเดินที่หน้าบ้านชมดงแล้วนะคะ
มาถึง
ขอแนะนำนิดนึงคะว่าอย่าใส่รองเท้าแตะขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีดอกยางค่ะเดี๋ยวจะเพลิดลงได้
เราก็ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจะไปถึงย2นะคะ
ไกลอยู่นะคะ ประมาณ 2 กิโลค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาสู่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นดอยกันเลยนะคะไปเลย
ไปกันเลยค่ะ
อุโมงค์ขุนตาล ปากอุโมงค์ก่อด้วยอิฐสีแดง และมีตราครุฑสีแดงบนพื้นเหลือง ประดิษฐานอยู่เหนือปากอุโมงค์ บริเวณปากถ้ำมีศาลเจ้าพ่อขุนตาล บ่อน้ำบาดาล รวมไปถึงกระดูกของมิสเตอร์อีมิล ไอเซนโฮเฟอร์ วิศวกรชาวเยอรมัน ผู้คุมงานก่อสร้างอุโมงค์ และภรรยาตั้งอยู่บนสนามหญ้าเล็กๆที่นั่นด้วย ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เราถ่ายทำระหว่างทางเดินขึ้นไปบนดอยขุนตาลค่ะ
Stick by my
Even when the world is caving in. Oh, don't you worry.
เจ้าน้องใคร่ฮู้ว่าวิธีการทำผ้ามัดย้อมเจ้าตอนแรกเปิ้นยะจะใดพ่องค่ะ
ตอนแรกผ้าเป็นผืนนี่นะคะเปิ้นเอามา แล้วก็เปิ้นเอามามัดก่อน เอามามัดเป็นลายๆนะคะ พอมัดเสร็จแล้วก็เอามาย้อมเจ้าย้อมก็ขั้นตอนคือตอนแรกก็ต้องเอาดอกตัวเนี้ยมือจุ่มน้ำก่อน ถ้าจุ่มน้ำแล้วก็เอาไปย้อม พอเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ ถ้าจะสมมติหยอดสีก็เอาไปหยอดตรงโน้นแล้วผ้าจะออกมาเป็นแนวนี้ อันนี้จะเป็นสีคราม ถ้าย้อมครามจะออกมาแนวนี้ค่ะ
วัดสันป่ายางหลวง นับเป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนาของแคว้นล้านนา เดิมมีชื่อว่าวัดขอมลำโพง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1074 โดยชาวบ้านที่พร้อมใจกันสร้างขึ้นเพื่อถวายในบวรพุทธศาสนา วัดสันป่ายางหลวง เป็นวัดที่ติด1ใน5วัดที่สวยที่สุดในประเทศไทย ภายในวัดมีการแกะสลักลวดลายปูนปั้นไว้อย่างวิจิตรงดงาม รวมทั้งเสาพระวิหารก็จะมีลายแกะสลักลงรักปิดทองไว้
Love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.